วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร ตั้งอยู่ณตำบลปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีพระศิลาขาวเป็นพระประธาน พระพุทธรูปที่สำคัญของวัดได้แก่ พระร่วงโรจน์ฤทธิ์ประดิษฐานณพระวิหารด้านทิศเหนือขององค์พระปฐมเจดีย์ ความสำคัญเพื่อบรรจุพระสรีรังคารของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระพุทธรูปสำคัญองค์ต่อมาคือ พระพุทธนรเชษฐ์หรือองค์พระศิลาขาว องค์พระปฐมเจดีย์ได้ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 ซึ่งได้ทำการสร้างครอบเจดีย์เดิมถึง2องค์ ในลานชั้นลดด้านทิศใต้ขององค์พระปฐมเจดีย์และพระอุโบสถ มีพระประธานคือพระพุทธรูปศิลาขาว เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งห้อยพระบาท ปางแสดงธรรม สร้างขึ้นในสมัยทวาราวดี องค์พระปฐมเจดีย์เป็นปูชนียสถานที่สำคัญของประเทศไทย และเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า มีเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ในวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 12 ถึงแรม 5 ค่ำเดือน 12 เป็นเวลา 9 วัน 9 คืนของทุกปี ขอเชิญพุทธศาสนิกชนชาวไทย ไปกราบขอพรเพื่อเสริมมงคลแก่ชีวิตเทอญ